สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้เก๋จะพาทุกท่านมาชมรถเก๋งราคาพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นอีโคคาร์ทั้งหมดเลยนะคะอีโคคาร์ที่ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน เท่านั้นที่มองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งานอยู่นะคะ มาชมคลิปนี้ได้เลยบอกได้เลยว่าจะได้รถสวยๆ คุณภาพเกรด A แล้วก็ราคาพิเศษผ่อนสบายๆไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่คันแรกกันเลยนะคะ มาชมคันนี้กันเลยนะ คันนี้นะจะเป็นตัว Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคาปรับลงแล้วนะคะ จากราคาเดิม สามแสนเก้าพัน บาท วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปเลยนะคะ ราคาเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะ คันนี้ถือว่าขนาดนะคะกระทัดรัดเลย ใครที่มองหารถใช้ในเมืองนะคะ คันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วก็การใช้ในเมืองนะคะ เขาจะประหยัดน้ำมันนะคะมาดูด้านในกัน มาดูด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มานะคะ แล้วก็ได้จอ touchscreen มาด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขาได้เป็นเบาะผ้ามาแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย รถคันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน เท่านั้น ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นมิราจนะ ใช้ในเมืองคล่องตัวมากๆเลย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ด้านในของห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะสามารถพับได้ custom ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่มองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งานราคาประหยัดเลขไมล์น้อยๆ เกดแนะนำคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้เลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มาชมคันถัดไปเลยเป็น Nissan Note นะคะ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสอง วี นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เช่นกันเลขไมล์แค่ แปดหมื่น ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ราคาพิเศษผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน เหมือนกันนะคะ มาดูด้านในกัน ด้านในของตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำสลับกับสีขาวนะคะ เป็นสี two-tone มาแบบนี้เลยนะคะ ออปชั่นต่างๆ เขาได้เป็นตัวท็อปมาเลยนะ เป็นตัว Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นี่เลยนะคะ ราคาพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ด้านในห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ คันนี้นี่เลย Nissan Note นะคะ เขามีความกว้างขวางเบาะสามารถพับได้ custom ได้นะคะ ใครสนใจรถคันนี้ก็ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะคะ สนใจคันนี้ก็แจ้งเก๋มาได้เลย เดี๋ยวไปชมคันถัดไปเลยนะ คันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง Limited Edition นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะคะ นี่เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน เช่นกันเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เท่านั้นนะ นี่เลย ด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction มานะคะ นี่เลยด้านในของตัวรถนะ สวยใหม่มากๆ ได้เป็นเบาะผ้าสี two-tone มาแบบนี้นะคะ สีดำสลับกับสีแดงมาแบบนี้เลย รถคันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่น Limited Edition เลยนะคะ กับเจ้า Mitsubishi Mirage นะ นี่เลยคันนี้นะคะ เบาะสามารถพับได้ custom ได้ใช้ในเมืองสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ก็ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะ คันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยเลขไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน โอเค ไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เลย จะเป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าแทบไม่ได้ใช้งานเลย เลขไมล์แค่ หกพันสามร้อย เท่านั้นนะ คันนี้ก็ราคาพิเศษ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน นะ คันนี้นะคะ ราคาประหยัดแล้วก็เลขไมล์น้อยนะ คันนี้มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในของตัวรถได้แบบพวงมาลัยแบบ multifunction มานะคะ ได้จอ touchscreen มาด้วย แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมานะ เขาจะสลับเดินได้สีส้มมาแบบนี้เลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้มา คันนี้ราคา สามแสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์หกพัน นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้น เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจเลขไมล์น้อยๆเกดแนะนำคันนี้จบเลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะ คันนี้เลยราคาเพิ่งจะปรับลงนะคะ จากราคาเดิมนะคะนิสสันมาร์ชคันนี้นะ หนึ่งจุดสอง อี ราคาเดิม สามแสนกับเก้าพัน บาท วันนี้นะคะ ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปเลยราคาเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ด้านในของตัวรถนะคะนี่เลย พวงมาลัยได้เป็นแบบสามก้านมานะคะ แล้วก็ด้านในของตัวรถถือว่ากว้างขวางนะเป็นอีโคคาร์ที่มีความประหยัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเพิ่งจะปรับลงเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นคันนี้นะคะที่ สี่พัน กว่า คันนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยตัวจริงนะ อยากมาชมรถตัวจริงสามารถมาชมรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชมคันถัดไปเลยนะคะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล นะ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น เท่านั้นนะได้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ คันนี้แต่งล้อแม็กสีทองมาแบบนี้แล้วด้วย พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่เลย ใครมองหารถอีโคคาร์นะคะ ที่นี่เขามีรถปรับราคาลงเยอะมากเลยนะ คันนี้ด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มา แล้วก็ด้านในของตัวรถได้เป็นเบาะผ้าสีดำมานะคะ Suzuki Swift คันนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้น นี่เลย สีแดงๆนะ ใครชอบสีแดงจัดคันนี้ไปเลยนะคะ แต่งล้อแม็กมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้คันสุดท้ายเลย กับเจ้าอีโคคาร์ราคาพิเศษนะ คันนี้ก็เพิ่งปรับราคาลงนะคะ จาก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลูกค้าได้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะ คันนี้นะคะเป็นตัว E ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ มาดูด้านในกัน ด้านในนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบสามก้านมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมานะ สลับสีเดินได้สีส้มมาแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะ คันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นอีโคคาร์ที่มีความประหยัดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน เท่านั้น ใครที่สนใจรถอีโคคาร์นะคะ สามารถทักแจ้งเก๋มาได้เลย รถสวยๆทุกคันนะคะ แล้วก็ประวัตินะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน แต่ละคันนะคะ เราจะคัดรถพิเศษเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะ อยากได้คันไหนผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนสบายๆเริ่มต้นที่ สี่พัน เท่านั้น เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ใครสนใจรถคันไหนรีบทักรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะ กับเจ้าอีโคคาร์ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถราคาพิเศษ รถสวยๆคันไหนอีกฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ